เบิ่งการเอาต่อนะครับ กำลังน็อก ฟังเสียงครับ ตอนนี้กำลังรอเสียงนะครับ คันเสียงเงียบก็คือจกเอาเลยนะครับ บ่ได้จูด อันนี้วิธีการนี่แม่บ่ตายนะครับ แม่แค่สลบ ดูลักษณะฮังนะครับ
เสียงมันดังแฮง
เสียง
มันจะสลบแล้ว
เสียงดังแฮงครับ
คิวน้ำมัน มีอากาศ
อันนี้จุ่มน้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินครับ กำลังสิน็อกนะครับ
90% หรือเปล่า
อีกประมาณจักหน่อยจกเอาได้นะครับ
โอ้ คือบ่เต็ม
นี่นะครับ ก็น็อกแล้วนะครับ เปิดเอาแล้ว ดางล่างยังบ่มีเลย
บ่มี
นี่ดางกลาง
ยังบ่ยังก็ลูบเอาเลยลุง เร็ว เร็ว ด่วน เตะกระด้ง
มันมีลูกคือว่าทางนี่
มันบ่มี ตัวนี้บ่มี
บ่มี
มาถือกระด้งติล่ะ ถือเอาก็ได้ ตัวนี้ยังบ่ทันมีหยังนะครับ
โอ้ย มันปวดนี่
นี่มันมีดางสองดางสามมีอยู่
ตัวนั้นก็สิ
เอามีดติล่ะ
บ่พอ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมันบินไปน้ำสองอัน
นี่สอง โอ้ บ่มากเนาะ นั่นน่ะ มันยังย่างอยู่นั่น ดีดแน่น่ะ
บ่เป็นหยัง
ดูทรงแล้วเธอนิ่งมาก นี่ดางนี่เต็มอยู่ เออ ฟังทางนี้ ฟังทางก็มองเต็ม มันคาเสือกว่ะ
เออ ดึงมา
โอ้ ใหญ่แต่ฮังซื่อๆ จะแม่นสิบ่ซื้อเด้อ พวกฮังใหญ่ๆ เด้อ นี่ละฮังนี่ นี่มันเต็มๆ เนี่ย
เฮ้ย ขึ้นตา นี่
ข้อยบ่มีเกิบ ข้อยบ่กล้าเข้าไปเลย ติดต้น
ติด
เสือกว่าหรือหยัง
เสือก
เสือก เสือกที่ได้มัดว่าซั่น มัดสานกันขนาดแล้วนะเนี่ย พวกยังหนาอยู่นี่ตัวนี้ นั่นล่ะ
โอ้
พอบ่
บอกว่าสามมื้อสี่มื้อ
นี่นะครับ
ไปส้มตอนแกนะครับ
นี่นะครับ ผลงาน นอกตัวครับ มาเบิ่งนำกันครับ
ตัวใหญ่ๆ ครับ
นี่แม่มัน
บัว
บ่ถือว่าเป็นเด้อ
อืม
ดังเรียกอยู่ว่ามีตัวเดียวดิ สี่เลยวะ
มีด่างนี่ที่แค่นี้เนาะ